เช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ผม มายกรถ หัวรถนะครับ แต่เช้าเลย จะไปส่งลูกค้าที่ต่างจังหวัดนิดนึงครับ นี่ก็ใช้บริการของต้นรถยกนะครับ ไอเราไม่ได้ถอดอันนี้เหรอ มันต้องถอดป่ะ
แขนขึ้นเหรอ
หน้าเตี้ย
นี่กำลังยกหัวรถของ10ล้อนะครับ หัวลากเช็คแมนนะครับ โอ้สวัสดีครับ
กันชนหน้ากระจัง
ตอนนี้ติดปัญหานะครับ
ไฟ ฟาหน้า
ขา
สามอย่าง
ที่ตั้งหัวมันเตี้ยกว่า ตัวตุ๊กตา
ฝาคือ
เมียอยู่บ้าน
ของต่อตลอด
เมียเนี่ย
คือ
เมียมันไม้สัก
กลัวว่า เราทำเสร็จแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวว่า เจ้าของรถ
เบ็ดเสร็จแล้วมันใส่ไม่ได้
เขา เห็นว่ามันเป็นรอยเชื่อมรอยต่อเดี๋ยวเขาจะให้เปลี่ยนใหม่เป็นงานเข้าเลยนะ
โอ้มันต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยนี่หว่า ของลูกค้ามันเป็นโช้ค
ได้ เพราะ
ถ้าเปลี่ยนโช้คมันต้องเปลี่ยนชุดตรงนี้ใช่ไหม
ของมือสองใหม่ๆไม่มีหรอก
ใช่ต้องดูขาเขาว่าขาเขาเป็นแบบไหน
พวกนี้ ที่เขาขายกันอ่ะส่วนใหญ่แล้วก็เป็น
แต่ตัวนี้มันก็เป็นสปริงอยู่ข้างในเนี่ย
ไอ้นี่ไง
สปริงป่ะ
เป็นที่เขาเพื่อ
สปริงหรือป่ะ
น่าจะสปริงด้วย เรื่องถุงลมอ่ะ
แล้วก็จะ
ไอ ไอตัวนี้มันเป็นถุงลมเหรอ
ถลอกนิดนึง
มันเป็นถุงลมเหรอ
ถุงลมยังไงมีสายลมเข้าอยู่
โอ้
ถอด เดี๋ยวเอาไปใส่คันนั้นคันใหญ่อะ
คันนี้ไปเปลี่ยนหัวมาปุ๊บคลิปเลยไหม
ไหน
เนี่ยเหลือเปลี่ยนช่วงล่างล้อหน่อยก็แวบแล้วเนี่ยเป็นรถใหม่แล้ว
โอ้ไปเปลี่ยนหัวใหม่แล้วเหรอ โอ้
เปลี่ยนงานนะ
เหรอ ไปยกหัวใหม่
อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าทิ้งหน้าป่ะ
ได้
ตอนนี้กำลังเอาหัว ขึ้นแท่นนะครับ ค่อนข้างจะ ช้านิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่มาก ใหญ่เกินแท่นนะครับ ก็ใช้บริการของต้นรถยกนะครับแหลมฉบัง ต้องเป็น ทั้ง4อัน เอาอยู่ไหมเนี่ย
เร็ว
โอ้ถ้าเราวางอย่างนี้เราไม่ต้องขันไอ้ตรงนั้นออกใช่ป่ะ อ๋อไอ้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวก็ล็อก
ของลูกค้าก็ดันเป็นตัวโชคอีก ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงครับ อันนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะขนลงนะครับจะขนขึ้นนะครับโทษที ได้ไหม ไอตัวนี้อะไรเนี่ยโอ้แผ่นยึดเหรอ
หมุนล้อไง
มันวางไอ้กันชนไปได้ไหม มันวางกันชนได้ไหมเนี่ย
จะได้นะ
ได้ไหม
วางข้างล่าง
อ๋อกันชนต้องวางล่างเหรอ ผมกลัวมันจะกระแทกใช่ไหม
ถ้าวางอย่างนี้ไม่ได้มันยาว
งั้นเดี๋ยวจะ ฝากขาบันไดไป2อัน ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ ล็อกได้ไหมเนี่ย
ล็อกได้ ต้องล้าง
มันต้องล้างเอาไว้อีก ประเด็นใหญ่
หนักกว่าหัวทั่วไปอ่ะ
มันหนักกว่าอีกเหรอ
หนักกว่า
มันใหญ่กว่าหัวไอตัวเด็กก้าที่เคยขนหรือ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าอีกเหรอ
ใหญ่กว่ากว้างกว่า
เท่ากับไอยูดีไหม
ยาวกว่า ดูดีเล็กกว่านี้อีกนะ
ไอยูดีอะนะ ไอยูดีที่ ไอตัวที่ซ่อมอยู่ที่อู่อะ
เนี่ยเล็กเล็กกว่านี้อีก
เล็กกว่าอีกเหรอ
ใช่เล็กกว่า
ดูเผินๆแล้วมันเหมือนจะเท่ากัน
แต่ความกว้างอะเท่ากันแต่ความยาวเนี่ยมันอันนี้กว่า ยาวกว่า
ตอนนี้ เจ้าที่ก็กำลังจะ ล็อกนะครับ ใช้สลิงล็อกอยู่นะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดหล่นมาเลยครับ ผู้บ่าวกำลังขึ้นไปนั่งบนรถเลย โอเคครับจบสิ้นภารกิจแล้ว ก็บัดตอนนี้ก็ล็อกทั้งข้างล่างข้างบนเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูปฏิบัติการ ในรอบหน้ากันครับ